ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาพบกัมบรรดาท่านพุทธบริษัทในเรื่องของในเรื่องของหนังสือประวัติของพ่อปานตามปกติโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งสำหรับในหนังสือเรื่องนี้ก็น่ากลัวจะจบกันช้าหน่อยเมื่อวันก่อนมาพูดกันนึกว่าตอนตายไปแล้ว แล้วก็กลับมาฟื้นตอนนี้ก็มานึกถึงท่านลุงเพราะว่ามีบรรดาญ,ญาติโยมพุทธบริษัทหลายท่านด้วยกันควรัะนับว่าหลายร้อยท่านด้วยกันอ่านหนังสือแล้วมาถามว่าท่านลุงองค์นั้นเป็นใครแล้วก็อยากจะทราบประวัติความเป็นมา โดยมากคนแก่ๆหรือว่าท่านผู้เฒ่าจะมีความรู้สึกอยู่อย่างหนึ่งรือว่าเวลาเด็กที่เกิดถ้าเกิดมาจากไหนตามที่เขาเลือกันว่าถ้ามาจากอบายภูมิก็มักแม่เวลาแพ้ท้องก็มักจะชอบกินของสดของขาวของลาบของยำที่สดๆขาว,ขาว ถ้าหากว่ามาจากสวรรค์ก็มักจะชอบกินของหวานแล้วก็ถ้ามาจากพรหมโลกก็มักจะชอบกินอะไรเนาะาผลไม้แต่อันหนึ่งที่กล่าวว่าพวกพรหมที่จะลงมาเกิดมักจะชอบกินดินเผาอันนี้เป็นความรู้สึกของบรรดา ท่านผู้ใหญ่ทั้งหลายที่ท่านเช่นเป็นผู้เท่าแล้วท่านก็นมาถามว่าเวลาที่ท่านจะคลอดท่านเกิดแม่แพ้ท้องว่าอย่างไงความจริงตอนนั้นตอนที่เข้ามาอยู่ในท้องแม่เนี่ยก็ไม่รู้ไม่กันว่าท่านแม่ท่านแพ้ท้องท่านอยากกินอะไร เป็นนั้นว่ามนันในเมื่อบรรดาญาติโยมผู้ใหญ่ยาจะทราบก็ขอเล่าตามที่ท่านแม่โดยท่านญาติโดยท่านยายด้วย,ย,วยและก็หลายหลายท่านที่เป็นพี่ป้านา,นาอาท่านเล่าให้ฟังแต่ถ้าท่านเวลาคุยให้ฟังก็ยืนยันเหมือนกันทุกคนท่านกล่าวถึงว่าเวลาที่อตาตมาจะเกิด ความจริงเขาได้โปรดทราบอาตมาไม่ใช่เป็นลูกมหาเศรษฐีและก็ไม่ใช่เป็นลูกเขาก็หาบดีไม่ใช่เป็นลูกเขาคุณนางเป็นลูกชาวบ้านธรรมดาหลังจากขอเล่าเลยว่าเวลาที่ก่อนจะมาเกิดท่านแม่ก็เคยเล่าให้ฟังมิกัน วันหนึ่งนั่งอยู่กับท่านสมัยนั้นเห็นะเป็นยุประมาณเจดแปปีท่านก็นั่งดูไอ้จุดดำๆตามหน้าบ้างตามตัวบ้างที่เขาเรียกกันว่าขี้มเลเงวันตอนเด็กๆดูเหมือนว่าจะอ้วนๆสักหน่อยแล้วก็ดูลีลาไม่ค่อยจะเหมือนใครนักเป็นวันว่าพี่น้องทั้งหมดมีดีกันห้าคน ลีลาความรู้สึกจริงๆไม่เคยเหมือนกันไปคนทางสองทางสำหรับท่านพี่ชายใหญ่นี่ท่านเป็นพระพุทธรูปจริงๆปากไม่เคยบน่นไม่เคยว่าบรรดาน,น้องๆท่านหลายไม่เคยถูกดุถ้าต้องการอะไรท่านก็หาให้รู้สึกว่าท่านใจดีพี่ที่เราลงมาเป็นผู้หญิงคนนี้รู้สึกว่าเก่งในการงานเหมือนกัน คล่องตัวทุกอย่างแต่ว่าประตัวก็เก่งปากเขาเก่งในรองมาตมาก็เป็นคนที่สามคือคนกลางก็รู้สึกว่าจะเก่งเป็นกรณีพิเศษคือสนน้องชัยคนก็รู้สึกว่ารู้สึกว่าท่านมีอารมณ์ไปแปลกไปอันหนึ่งเวลานี้ก็เป็นพระเหมือนกันมีอารมณ์แปลกไปสายหนึ่งไม่ค่อยจะเหมือนใครนัก ถือกำลังใจตนเองเป็นสำคัญแต่ว่าก็ไมา่ได้โกงใครสำหรันบ,บน้องเล็กอีกคนหนึ่งเป็นหญิง <c oughs> คนนี้เธอตายซะเตั้งแต่ตั้งแต่อายุสี่ปีรู้สึกว่าเกิดมาแล้วติดอัตมามากขณะเมื่อเธอพอคลานได้เธอก็ไม่นอนกับแม่จะต้องมานนอนกับพี่คืออัตมาไปไหนก็ต้องอุ้มไป เป็นนั้นว่านอกจากหิวเธอจึงจะไปหาแม่หรือว่าถ้าเวลาเธอต้องการกินข้าวเธอก็ไม่หาแม่เป็นหน้าที่เขาแต่มาเองเป็นนั้นว่านิสัยไปคนละทางสองทางมาวันหนึ่งนั่งอยู่กับท่านแม่ท่านมองดูหน้ามองดูตัวก็ชี้ไปตามจุดดำๆที่เขาเรียกเลยว่าขี้มแมลงวันไม่ใช่ไฟ ตามตัวท่านเลยบอกว่าเมื่อเวลาแม่แพ้ท้องใน <c oughs> ก่อนหน้านั้นหน่อยก่อนที่จะมาเกิดหน่อยยังไม่ทันแพ้ท้องท่านบอกว่าคืนหนึ่งท่านบูชาพระท่านบูชาพระเสร็จแล้วก็นั่งภาวนาตามแบบฉบับของท่านเชื่อว่าที่บ้านนั้นเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อปานบ้านบางลำโขอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีตธยา บูชาพระเศรษฐกนนอนเวลานอนท่านก็ภาวนาว่าพุทโธตามปกติและในที่สุดท่านก็หลับไปในเมื่อเวลาใกล้รุ่งท่านฝันฝันว่ามีพระพุทธร,รูปทองคำองค์หนึ่งในหนังสือนี่จะเล่าไว้ตอนไหนบ้างก็ไม่ทราบแต่ว่าทมาไม่ได้อ่านเนี่ย พิมพ์ให้มันได้ญาติโยมอ่านแล้วก็ไม่มีเวลาอ่านตอนนี้มาพูดถึงทั้งท่านลุงที่เป็นพระก็เลยเอาเรื่องนี้มาประสานเสียเลยท่านบอกว่าวันหนึ่งเห็นพระพุทธร,รูปทองคำลอยมานาอากาศผิวสวยมากเหลืองอารามไปทั้งองค์แล้วนอกจากนั้นก็มีมีแก้ว มีเพชรในประดับเต็มตัวไปหมดแรรวพรพรวลอยลงมาแล้วเข้าบนทางจั่วด้านทิศตะวันทางด้านทิศเหนือแล้วก็ลงมาแล้วก็ลงมาที่ตักท่านท่านก็ลุกขึ้นประคองไว้กอดพระองค์นั้นไว้จึงกว่าท่านตื่นเมื่อตื่นขึ้นแล้วก็คลมหาพระไม่เห็นก็เล็กผวาเสียดาย เสีนได้พระแต่ว้าหลังจากนั้นมาเวลาที่เจริญกรรมฐานจิตใจก็จับอยู่ที่พระพุทธรูปองค์นั้นและท่านก็เห็นสวยสดงดงามของท่านตามปกติก็เลยถือเป็นนิมิตรกรรมฐานแต่ถ้าว่าพอท่านลุงที่เป็นพระท่านลุงที่เป็นพระเนี่ยเป็นลงจริงๆ ว่าตามปกติแต่กุลข้ตามาเป็นพระนี่ก็มีทุกแบบคือที่เป็นพระก็มีเป็นหมอก็มีรับราชการงานเมืองก็มีเป็นพ่อค้าก็มีเป็นชาวไร่าชาวนานก็มีแล้วก็เป็นนักกีฬาก็มีแถมเป็นนักเกรงก็มีก็เรียกว่าคนหลายคนก็ยังมีทุกอย่าง เป็นนั้นว่าเมื่อท่านลุงมาที่บ้านท่านินท่านจำบัญษาอยู่ที่วัดบ้านองโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครเสียยุติยาในขณะที่าามาเกิดท่านพ่อกับท่านแม่กําลังทํางานอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีและก็สําหรับบ้านพักแทนที่จะพักในเมืองไดอพักในอำเภอ ท่านพ่อก็มาจัดหาที่ที่หนึ่งคือเป็นที่ชนบทดูสกาวสงบสง,ง,บสงัดดีไม่วุ่นวายจากนั้นนัาจมาเวลาเกิดจึงกลายเป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรีแต่ว่าเวลาโตขึ้นมาหน่อยก็มาเป็นคนนอุทยาตอนจะเป็นหนุ่มก็มาเป็นหนุ่มที่จังหวัดธนบุรี กันเลยว่าไม่รู้เป็นคนเมืองไหนเวลานี้ที่กำลังพูดอยู่นี่ไม่ใช่เวลาทั้งพูดก็ดีเขียนหนังสือก็ดีก็มาอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีแต่ว่าหลายๆเมืองที่อยู่มาก็มีเมืองที่แปลกที่สุดจะเมืองเดียวคือเมืองอุทัยธานีเมืองอุทัยธานีก็ต้องกล่าวว่าเป็นเมืองที่มีอาถรรพ์ ราะว่ามีอาถันเป็นพิเศษอาถันประเภทนี้ความจริงมีทุกเมืองแต่ว่าเมืองอุทัยนี่เป็นเมืองที่อาถันพิเศษกว่าเมืองอื่นทั้งหมดคือว่าคนเมืองอุทัยเป็นคนสันโดษส่วนใหญ่แล้วไม่มองเหตุผลของคนเป็นสำคัญ ถือว่าพวกใครพวกมันถ้าเป็นพวกฉันแล้วดีหรือไม่ดีฉันต้องถือว่าเป็นพวกของฉันเปรนะนั้นว่าอะไรทุกอย่างก็ตามที่จะทำถ้าเป็นพวกกันแล้วก็ช่วยอันนี้เขาก็าดีไม่กัน <c oughs> ถือว่าเป็นการรักพวกรักพ้องเจนนั้นอาตมามาอยู่จังหวัดอุทัยธานี ถึงแม้ว่าจะสร้างสาวรวัตถุในจังหวัดอุทัยธา,ยาน,นีนับไปยังหน่วยเงินเลยก็ร้อยลอย้านบาทแล้วก็เป็นกุกเป็นจุดจุดหนึ่งที่สร้างให้คนรู้จักเมืองอุทัยธานีดันนี้ก็ยังต้องถือว่ายังเป็นคนที่ไม่มีญาติในเจังอุทัยธา,ยานีอยู่นั่นเองก็มีหลายท่านเดียวบางตาเต็มทีที่ว่าเขามารู้จัก แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าคนต่างจังหวัดมามาถามในจังหวัดอุทัยธาน,นีจะหาคนรู้จักยากกพระอาตมาญาติท่านนี้ก็เพราะว่าทาั้งๆที่วัดเนี่ยอยู่ไกลจากจังหวัดอุทัยธาน,นีเพียงหกิโลคนจากสายใต้สุดเช่นยะลานราธิวัดเข้ามาถึงเขารู้จักสาเหนือสุดจังหวัดเชียงรายเขารู้จัก ไอสารสุดขอบริมแม่น้ำโขงเขารู้จักพาะตะวันออกตราดจันทบุรีมาเป็นปกติที่ว่ารู้จักนี้เข้ามาเป็นปกติตะวันตกกาญจนบุรีนั่นนองเข้ามากันเป็นปกติเรียกว่าภูเก็ตแต่ได้ว่าคนจังหวัดอุท,ทัยธาน,นีรู้จักอัตมาน้อยเต็มที ทั้งนี้พาออะไรเพราะว่าแต่มาไม่ใช่คนเกิดในจังหวัดอุทัยธานีนั้นชาวจังหวัดอุทัยธานีเป็นคนรักพี่รักน้องฉะนั้นคนที่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้องมาก่อนชาวจังหวัดอุทัยธานีจึงไม่สนใจแล้วตอนนี้ไปก็มีเรื่องอีกจุดหนึ่งเมื่อพบท่านลุงแล้วท่านแม่ก็ถามถึงความฝันท่านลุงท่านไม่ใช่นักหลับตา คือนักเจริญพระกรรมาฐานที่ไม่คุยกับใครเพราะว่าท่านชอบคุยน้อยถ้าเวลาคุยธรรมะธรรมโท่านก็คุยสนุกสนานถ้าไปคุยเรื่องงานที่ไม่เป็นงานเบงการท่านก็ยิ้มยิ้ม,มไม่เคยคุยกับใครเมื่อเล่ท่านฟังเสร็จท่านก็บอกวเอออีหนูน้องจะต้องมีลูกอีกคนอีกแล้วนะ แต่ว่าลูกคนนี้นะมาจากพรหมภาพที่เอ็นเห็นน่ะเห็ที่เห็นว่าเป็นพระพุทธรูปลอยมาความจริงลักษณะของพรมเนี่ยเนื้อเป็นแก้วแล้วก็มีเครื่องแต่งตัวเป็นทองเครื่องแต่งตัวของเทวดาหรือพรมก็ดีจะมีเป็นรัศมีคือคล้ายๆกับแสงออกมาคลุมเนื้อเห็นเป็นทองคําไปหมด ที่ว่าแก้วประดับทั้งตัวก็คือเครื่องประดับของพรหมเมื่อท่านพูดในฟังแล้วก็ท่านก็นบอกต่อไป <c oughs> ว่าเจ้าเด็กคนนี้เนี่ยมันจะมีนิสัยไม่ตาไม่เหมือนกับลูกคนอื่นและก็จะมีนิสัยไม่เหมือนคนในบ้านทั้งหมดถ้าจะมองกันไปตามในแง่ของชาวบ้านธรรมดา จะดูลีลาเหมือนกับคนจองหองไม่งอคนแต่ว่าเด็กคนนี้จะมีความเคารพในเหตุในผลและก็จะมีแนวความคิดที่ไม่ค่อยจะเหมือนกับใครชอบคนคว้าทุกสิ่งทุกอย่างมักจะเชื่อมั่นในตนเองในความสามารถของตนเองนี่เป็นคําพยรกรของท่าน แล้วท่านก็บ,บอกว่าเจ้าเด็กคนนี้เป็นหน่วยรักนะเป็นบุคคลชอบรับอาสาถ้าจะเทียบกับเรื่องรามเกียรติ์ท่านก็บอกว่าเหมือนกับพานุมาน <c oughs> การรับอาสาเรื่องผลงานที่ได้ไม่ค็จะมีนั่นคือต้องการทํางานตรงไปตรงมาแล้วให้มันก็ให้เป็นประโยชน์ทุกอย่างต้องเป็นประโยชน์ เดึงการค่าจ้างรางวัลหวังน้อยไม่ค่อยต้องการนักแต่ว่าถ้ารับราชการก็จะได้เป็นข้าราชการผู้ใหญ่แต่ว่าต้องเป็นฝ่ายทหารเพราะว่ามีนิสัยชอบบูคำว่าบูเนี่ยชอบรบทุกสิ่งทุกอย่างชอบในการเสี่ยงภัย แต่ว,ว่าถ้าบวชในพระพุทธศาสนาก็จะเป็นพระที่มีคนรู้จักมากท่านก็นเลยบอกว่ารู้จักมากกว่าหลวงพี่นี่อีกก็เข้าในคนแนวกับหลวงพี่และวท่านแม่ก็เลยบอกว่าถาม่นว่าถ้าอย่างนั้นแล้วก็หลวงพี่ท่านเลกหลวงพี่หลวงพี่มีความเห็นเป็นยังไงว่าเด็กคนนี้นะ่ะ ตอนที่เกิดมันแล้วควณจะเลี้ยงให้หนักมนันในแถบไหนและจะให้ทำไร่ทำนารับราชการในทำการค้าขายตอนนี้ท่านลุงเงียบสักคนเดี๋ยวหนึ่งแต่ก็บอกว่าถ้านิสัยจริงๆเด็กคนนี้หนักไปในการค้าและก็ชอบรับอาสาแต่เรื่องรายการนี้ดูนันว่า จะรับราชการเหมือนกันแต่อยู่ไม่นานเพราะว่าการรับราชการของเธออยู่นั้นไม่ได้เป็นคนตรงไปตรงมาในระยะตอนต้นนี่รู้สึกว่าถ้ารับราชการก็ดีแต่ว่าพอไปปลายมือเมื่อเป็นผู้ใหญ่ในส่วนราชการขึ้นผู้ใหญ่ก็อาจจะไม่มากนัก ต่อไปนระยะปลายมือของเธอบ้านเมืองของเราจะเปลี่ยนแปลงเ <c oughs> มื่อบ้านเมืองของเราเปลี่ยนแปลงแล้วในตอนนั้นคนที่รับปริการศิลธรรมจะน้อยลงตอนที่คนรับบริการศิลธรรมน้อยลงนี่แหละเธ <c oughs> อจะอยู่ในราชการไม่ได้ <c oughs> ท่นี้เพราะดเพราะว่าจะมีนิสัยไม่ตรงกัน ถ้าไม่ดีแม้แต่ผูบ้บังคับบัญชาเธอก็ฆ่าได้แต่ว่าถ้าดีแล้วแม่แต่เด็กกว่าก็ยอมยกยกก้มหัวให้ฉะนั้นก,การรับราชการของเธอจึงเป็นไม่นานคงจะออกจากราชการแล้วม,มาออกจากราชการแล้วสิ่งที่มองที่มีความสําคัญก็คือการค้า แต่โดยชะตาแล้วเด็กคนนี้ค่าของดีมากของที่จะบ้านเขาขายไม่ได้มันเสียมันเนา่าแต่ว่าชาตาของเธอเขาสามารถขายได้หมดแด้ว,ว่าท่าน,นนั่งนิ่งไปประเดียวนึงสักหนึ่งนาทีแล้วท่านก็ยิ้ม <c oughs> แล้นก็บอกว่าถ้าจะเอากันจริงๆปลายชีวิตคนนี้ต้องเป็นพระ และก็เป็นพระจะไปต่อไปข้างหน้าจะมีคนรู้จักมากและก็จะทำงานสาธารณประโยชน์ฉะนั้นถ้าการเลี้ยงการเลี้ยงถ้าเด็กคนนี้เมื่อเกิดขึ้นออกมาแล้ว <c oughs> ตั้งแต่ตอนเด็กๆให้ระวังเหตุผลให้มากทุกสิ่งทุกอย่างถ้าจะว่าจะกล่าวจะตักจะเตือนต้องพูดดีๆ ท่านบอกว่าถ้าว่ากระตามนิสยชาวบ้านแล้วก็เหมือนกับคนชอบยอแต่ก็จงอย่าไปยอในเสียงที่ไม่มีเหตุไม่มีผลถ้าไปทำอย่างนั้นเข้าก็าาจะมีปฏิกิริยาอีกเ <c oughs> นหมายความว่าถ้ารู้ว่ายอเกินพ้ดีก็จะเกิดการไม่ชอบใจถ้าลงไม่ชอบใจอะไรสักครั้งหนึ่ง แล้วมีอะไรสะดุดใจอย่างครั้งหนึ่งเด็กคนนี้เข็ดเข็ดง่าย <c oughs> จะเกิดไม่มีการไว้วางใจใครต่อใครขึ้นมาอีกฉะนั้นการยอก็จงอย่ามีแต่ถ้าว่าคนใช่เหตุใช่ผลเมื่อดีก็ชมว่าดีเมื่อชมว่าดีแล้วก็จงปรามเพราะนี่ดีฉันชมว่าดีนะ ถ,ถ้าเธอไม่ดีฉันจะเคียน <c oughs> ถ้าหากว่าทำผิดฉันจะลงโทษในบริการหนึ่งเรื่องระเบียบถ้าวางระเบียบกับเธอแบบไหนแล้วก็เราต้องปฏิบัติด,ด้วยเพราะว่าเด็กคนนี้เป็นคนสู้คนในเมื่อระเบียบที่เธอต้องปฏิบัติแต่ผู้สั่งไม่ปฏิบัติ เรื่องนี้จะเป็นอันตรายกับผู้เลี้ยงหรือผู้บังคับบัญชาเมื่อท่านแม่พูดจบท่านก็ชี้มาที่หน้าท่านก็บอกว่า <c oughs> ไอ้ดาวที่แม่เห็น <c oughs> หเห็นจะเป็นขี้มัรงวัลที่เป็นจุดดำๆเต็มตัวลูกนี่แหละและความจริงผิวที่เป็นทองนี่แม่ก็แปลกเหมือนกันมันลูกออกมาใหม่ๆ ผิวมันเหลืองไปหมดทั้งตัวแต่ว่าโตมาโตมานี่ไอ้ผิวเหลืองแม่คิดว่าคงจะเป็นทองแต่อยู่นานๆเขาทองมันทำไม่้ลอกออกไปซะหมดก็ไม่รู้เนื้อแต่รักที่ปิดอยู่ข้างในคือผิวดำถึงแม้ว่าผิวจะไม่ดำเป็นหมึกแต่ได้ว่าก็รู้สึกว่าผิวดำผิวค่อนข้างดำถ้าพูดแล้วท่านกห็หัวเราะ แล้ท่านก็พูดต่อไปว่าท่านลุงได้แนะนำว่าเด็กคนนี้มาจากพรหมควรจะหาชื่อให้เหมาะสมท่านแม่ก็เลยถามต่อว่าถ้าอย่างนั้นเวลาออกมาค้รายชื่อว่าอย่า,ไยางไงท่านลุงถ้าก็นั่งนึกยูะเดียวท่านนั่งเฉยๆท่านแม่หลับตาท่านลืมตาแล้วเฉยๆ <c oughs> เป็นนั้นว่าท่านใช้จิตท่านแม่บอกว่าท่านลุงเนี่ยใช้จิตได้เก่งมากเพราะว่าการที่จะถามอะไรท่านท้าท่านสงสัยที่นิ่งนิดหนึ่งท่านบอกว่าขอคิดก่อนก็นานไม่เกินไม่เกินหนึ่งนาทีท่านก็ตอบทุกเรื่องด้วยการตอบของท่านตรงตามความเป็นจริงหมด ท่านแม่บอกว่าท่านลุงได้ฌานสมาบัตดีมากก็เป็นพระของหลวงพ่อปานที่หลวงพ่อปานรักมากจต่ก็ไว้วางใจมากในเรื่องของจิต <c oughs> แลวก็สําหรับปฏิปทาของท่านเองหลวงพ่อปานก็ไว้วางใจมากหลวงพ่อปานท่านเป็นนักกอ่อสร้างนักสงเคราะห์เมื่อท่านไม่อยู่ท่านลุงที่เป็นพระก็เป็นแม่บ้าน ถ้าจะเทียบกับงานก็เหมือนกับประหลัดกระทรวง <c oughs> <c oughs> ว่าหลักกระทรวงประหลัดจังหวัดประหลัดอำเภอรักษาการแทนอยู่เสมอเป็นแม่บ้านต้องต้องต้อง,ต,องต้องดูงานรอบๆเมื่อท่านนิ่งอยู่ประเดี๋ยวท่านบอกเออเจ้าเด็กคนนี้มาจากรม แต่ว่าการเกิดของเด็กนี้เฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยนี่เกิดมาหลายรอบแล้วนะแล้วก็ในระยะแรกๆที่เขามา่เกิดรู้สึกว่าจะเป็นนักรบแลวก็เป็นนักรบมาตั้งแต่เด็กการจะมาเกิดคราวนั้นก็มาจากผมเหมือนกันและเจ้าเด็กคนนี้ก็เวียนไปเวียนมาระหว่างคนกับพรนี่หลายชาติเต็มทีหลายวาระ ในช่วงที่ประเทศไทยเป็นประเทศในช่วงต้นที่เขามาในครรปร่างหน้าตาสะสวยมากก็รู้สึกว่าเขาจะชอบรบคือชอบรบมาตั้งแต่เป็นเด็กในเวลานั้นเขาชื่อพรมนั่นก็ต่อมาเขาเชื่ออะไรบ้างลุงพี่ฟังมาแล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากจะจำ อยากจะให้น้องให้ชื่อว่าพรหมก็แล้วกันนะเอาชื่อเก่าของเขาเข้ามาในลักษณะเดิมเดิมลงมาแล้วค่อยชื่อว่าพรหมก็มีชื่อว่าพรหมคราวนี้ก็ให้ชื่อว่าพรหมก็แล้วกันบันดาญาติโยมพุทธบริษัททุกท่านในตอนเด็กๆเกนี่ยแต่มาเขาเรียกกันว่าในพรหมและเด็กชายพรหม แต่ว่าชื่อท่องที่ต้องมาเปลี่ยนก็มาเปลี่ยนที่หลังทังเจ้าหน้าที่สมโนโนครวัวเข้าไปสำรวจครั้งหนึ่งเขาไปเห็นเข้าตอนนั้นก็รู้สึกว่าอาตมาก,ก็ยังเป็นเด็กเต่โตแล้วอีนี้เป็นห้าหปีเป็นลักษณะเด็กที่ต่ตงกับเด็กอื่นเขาว่าอย่างนั้นอาตมาก,ก็ไม่ทราบ ที่ต่างกว่าก็เพราะว่าสมัยนั้นบรรดาข้าราชการไม่คุ้นเคยกับประชาชนนักคนเห็นข้าราชการเป็นนายเน้เด็กต่างๆม่ข้าราชการมาเขาแต่งตัวสวยๆนุ่งผ้าม่วงใส่รองเท้าสีด,ดำนุ่งผ้าม่วงสีกรมท่าใส่ถุงเท้าขาวใส่เสื้อนอกคือเสื้อราชบัตรแตนท่าทางเขาสง่าผ่าเผย เด็กๆก,ก็คงจะไม่ชอบแต่ว่าแต่มานี่เมื่อเห็นพวกนั้นเข้าทําอะไรก็มกักจะวิ่งเข้าไปช่วยไอ้ความจริงไม่ได้ช่วยงานเขาไปช่วยทําลายงานเขาไปหยิบนนท์สนนี่ไม่เกรงใจใครแต่เขาบอกว่าหนูอันนี้หยิบไม่ได้นะน่าจะทําอย่างนั้นน่าจะทําแบบนี้ก็วางนั่งดูเฉยๆถ้าก็มีอะไรทําแล้วก็อันนี้หยิบได้ก็หยิบ ก็นั่งชวนเขาคุยตลอดเวลาเขาจึงถามท่านแม่ว่าเด็กคนนี้ชื่ออะไรแม่บอกว่าชื่อพรมเขบอกว่าชื่อพรมก็ดีนะครับแต่ว่าผมว่าชื่อพรมดีพรมแปลว่าประเสริฐแต่ได้ว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กกล้านะครับคุณน่าดูสิผมมาทำงานที่นี่ไม่มีเด็กอะไรเข้ามาใกล้เลย แต่ว่าเด็กคนนี้เข้ามาคุยแบบเพื่อนทุกอย่างแ่ก็รู้สึกชอบใจแกที่บอกว่าอะไรที่ไม่ควรยังทหยิบไม่ได้แกก็ไม่หยิบนั่งเฉยๆถ้าหยิบได้แล้วก็เป็นหยิบไปละแต่คุยคนนั้นคุยคนนี้รู้สึกรู้จักประจกพูดดีผมว่าอางนนี้ดีกว่าครับชื่อตามใจของแกดีกว่าตามลักษณะแกเป็นคนกล้า ท่าแม่ก็บอกว่าตามใจบอกเอาีนี้ดีกว่าขอชื่อวีระเปวกลาหารท่านแม่ก็บอกว่าตามใจมเอาอาาขา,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 าจ,ขจึงลงในบัญชีสมโนครัวว่าวีระนี่เด็กชายวีระนี่เป็นว่าเด็กชายพรมก็กลายเป็นเด็กชายวีระเด็กชายที่กลาหาญต่อมาก็เป็นนายวีระต่อมาก็เป็นพระวีระ ปรเดี๋ยวนี้ก็เป็นลมพ่อวีระหลมพ่อลุงตาวีระหลมปู่วีระหรือกระรือสีดิงดำเป็นอนุกาก็คือบคุคคลคนเดียวกันนั่นเองอาการที่เอาตอนนี้มาพูดแล้วข้อพายโยมลืมไปนิดหนึ่งท่านแม่บอกว่าเวลาที่แพ้ทองชอบกินดินเผาดินที่เผาสุกมาแล้วนี่กินอร่อยมาก ซึ่งเป็นเรื่องแปลกกวัรดาเด็กกินทั้งหมดซึ่งตรงกับคำนิยมในสมัยนั้นก็บอกว่าคนที่มาจากผมไม่จะต้องนิยมกินดินเผาเรื่องนี้จะเป็นข้อที่จริงประการใดคนดีเห็นว่าเป็นการโอร้อวดกกขออาภัยด้วยเพื่อเล่าให้ฟังตามที่ท่านผู้ใหญ่ต้องการจะทราบสําหรับวันนี้บรรดาญา,าติโยมพุทธบริษัท เวลาก็หมดเสร็จแล้วก็ต้องขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ถ้าหักว่ายังไม่เบื่อรับฟังในวันใหม่ต่อไปสำหรับวันนี้ลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะนมงคลสมบูรณ์รณผลผลจงมีเดบรรดาญาโยมที่รักทุกท่านสวัสดี